สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ซันแพรวแพรวซันช่วงนี้มาแรงนะครับต้องบอกเลยว่าแรงมากๆนะหลายคนจะจ้างเธอนะครับบางคนก็จ้างคู่ไปเลยจ้าง SP คู่ไปเลยนะซันคนเดียวต้องคู่กับแพรวพราวเท่านั้น และทุกอย่างที่ มันอยู่บนการแสดงเนี่ยนะครับทางศาสตร์ศิลป์ทุกอย่างมันสามารถสื่อถึงผู้ชมที่เข้ามารับชมได้เป็นอย่างดีนะครับนั่นก็คือการที่เราจะไม่ไปจัดเขาไปตัดสินว่า เขาเป็น ผู้หญิงไม่ดีผู้ชายมาเกาะกินอะไรอย่างเงี้ยระหว่างดูอ่ะคือคุณเลิกคิดไปเลยนะครับเลิกคิดเลิก ที่จะคิดแบบนี้นะฮะเพราะว่าความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกันบางคนในสมองไม่รู้มีแต่อะไรบางคนก็มีแต่ขยะบางคนเข้ามาดูเนี่ยเพราะว่าเขารักจริงๆนะครับ แล้วก็ไอ้ที่บอกว่าไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเรารู้เหรอว่าแต่ละสถานที่เนี่ยมีคนชอบเธอกี่คนคนไม่ชอบเธอกี่คน เรารู้นะครับไม่ครบครับ เรารู้ไม่ได้ ถ้าเรารู้ปุ๊บเราจะเครียด ถูกไหมฉะนั้นการที่เป็นมนุษย์ที่สตรองเป็นมนุษย์ที่ต้องแสดงและใช้เสียง เป็นมนุษย์ที่ entertain คนดู การที่ไม่รู้คือสิ่งที่ไม่ผิดเพราะฉันไม่รู้ไงว่าเธอเกลียดฉันฉันไม่รู้ไงว่าเธอเนี่ยชอบฉันฉันไม่รู้ ไม่มีใครรู้ครับแม้กระทั่งตัวเราเองเราก็ไม่รู้ว่า คนที่เข้ามาคุยกับเราอะตอนแรกเขาดีกับเรามาก ดีมากๆคุยดีกับเราแต่ลับหลังอะ เขาอาจจะเอาเรื่องเราไปพูดก็ได้ใช่ไหมครับเหมือนกับการที่จ้างงานเนี่ยพอล่าสุด2งานนะ2คิวงานแล้วนะครับแพรวพราวซันเนี่ย เราก็ต้องบอกกับตัวเองเลยนะอย่างที่แอดบอกนะว่า ถ้าเกิดเป็นแนวทางของการจ้างงานมันมีหลายรูปแบบมากนะครับแอดดูเชื่อว่าศิลปินเขารู้ มันมีหลายรูปแบบก็คือการบีฟกับศิลปินที่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเธอต้องหอมแก้มขนาดนี้นะเดี๋ยวเธอต้องทำงานเดี๋ยวเธอต้องแบบว่าสร้างกระแสให้นิดนึงในการเล่นแบบหยอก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 อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบว่าจบๆไปอะไรเงี้ยซึ่งบางครั้งเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยการที่เราไปจ้างเขามาเท่ากับเราชอบเขาแล้วเมื่อเราชอบเขาแล้วนั่นก็คือการที่คุณดูผลงานของเขาถ้าคุณไม่ดูผลงานของเขาคุณจะไม่สามารถจ้างเขามาได้ในเมื่อคุณจ้างเขามาสิ่งที่คุณต้องทำคือให้เกียรติและให้สเปซกับเขานั่นก็คือพื้นที่ส่วนตัว เขาจะแสดงดีแสดงไม่ดีแสดงเชี่ยนะครับแสดงแบบหลุดขำๆอะไรเงี้ยคุณก็ต้องปล่อยเขาไปนะเพราะว่า แพรวๆเนี่ยเขาก็ศิลปินมืออาชีพเหมือนกันนะครับผ่านมาหลายเวทีเจอคนมาหลายรูปแบบนะครับคนมันมีแบบโอ้โหนิสัยต่างกันอะบางคนชอบแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นเขาเรียกว่ารสนิยม ก็ต้องปล่อยเขาไปนะครับอย่าไปหาบีฟหาอะไรเขาก่อนขึ้นเวทีเตือนได้นิดหน่อยนะฮะแต่อย่าไปยุ่งอย่าไปจุกจิกกับเขามากนะครับเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับการให้เกียรติแล้วก็ เขาจะได้สบายใจไม่ต้องมาภาวะพะวงว่าเฮ้ยกูเล่นดีหรือเปล่าวะแล้วสิ่งที่กูไม่ได้ทำ นายจ้างเขาพูดมาเขาเกริ่นมาเขาจะด่ากูหรือเปล่าเขาจะว่ากูหรือเปล่าไม่ครับ เสียตังมาแล้วนะฮะ เสียตังให้กับเธอสองคนนะแพรวซันแต่แพรวกับซันก็ทำดีที่สุดแล้วฉะนั้นมัน win-win ครับมันไม่มีใครเหนือกว่าใคร ไม่ใช่คนอื่นจะมองว่าเอ้ยเขาพูดเพราะว่าเขาหวังดี แอดเห็นมาหลายคนแล้วไอ้พวกเนี้ยหวังดีอ่ะเยอะนะครับประสงค์ร้ายสินะมากกว่านะครับหวังดีประสงค์ร้ายเนี่ย แต่ก็อย่าไปสนใจมากมายก็คือเรา รับฟังเขานะแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องทำตามที่เขาบอกทั้งหมดเพราะว่าคนบางกลุ่มเนี่ยมันอาจจะฝากให้ถามฝากให้ทำอะไรอย่างเงี้ย อยากจะได้ช็อตอยากจะได้อะไรดีๆอะไรเงี้ยซึ่งศิลปินเนี่ยเขารู้แล้วในการแสดงของเขาถ้าเกิดคุณไปบังคับเขาคุณไปบีฟเขามากเกินไปเนี่ยองค์กรที่เขาวางแผนกันมานะครับองค์กรที่เขาซ้อมกันมาเนี่ยมันจะงงมันจะแตกแยกนะครับเพราะไม่ใช่แพรวๆไง อย่างแพรวๆเนี่ยเขาเป็นประเภทแบบว่าด้นสดเล่นสดมุกสดด้นสดแต่ก็มีซ้อมมาบ้างแต่อย่าไปอัดอะไรใส่เขามากเกินไปเดี๋ยวบางทีเขาอาจจะหล่นนะหล่นลืมๆนะยิ่งช่วงนี้กำลังกินยาด้วยนะฮะกินยาเกี่ยวกับเรื่องของใบหน้าอะไรเงี้ยลดบวมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ <laughs> นะครับก็เป็นกำลังใจให้เขาแหละนะ งานเนี่ยก็มี2คิวที่บอกนะครับก็มี21พฤศจิกายน68งานกาชาดหนองบุญมากนะครับจังหวัดนครราชสีมา14เมษายน69นะครับอาสมปู่ฤาษีคัมภีร์ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ขอบคุณผู้จัดทุกเจ้าภาพทุกๆคนด้วยนะครับขอบคุณผู้จัดขอบคุณเจ้าภาพประมาณนี้นะครับก็ เชียร์กันไปนะเพราะยังไง SP เนี่ยก็คือมาแรงอยู่แล้วนะแล้วก็เป็นกระแสที่หลายคนเนี่ยชอบมากๆแต่แค่อย่าไปอะไรมากมายนะครับก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็บอกรักได้ถ่ายรูปข้างหลังได้นะครับมีความสุขกับแพรวกับซันไปในการ entertainment ในเรื่องของพื้นที่ที่เราอาจจะไปลงอ่ะบางคนก็จองตรงหน้าเลยใช่ไหมครับบางคนก็อยู่ตรงกลางแต่คนค่อนข้างที่จะเบียดกันเหมือนกันนะถามว่าทำไมเราพูดแบบนี้ไว้ก่อน เพราะถ้าเกิดเรายังไม่ถึงหน้างานเนี่ย เราก็ต้องมั่นใจก่อนใช่ไหมครับว่าคนน่ะต้องมาดูเราเยอะแน่ๆแล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนก็อยากเห็นหน้าใหม่เราอยากเห็นน้องซันตัวจริงอยากเห็นว่าเขาเหมาะสมกันหรือเปล่ามันมีหลายคนคิดแบบนี้เราไม่รู้ว่าหัวสมองแต่ละคนคิดเรื่องอะไรนะครับฉะนั้นมันคือความวาไรตี้มันคือตัวเราเองคือศิลปินศิลปินขึ้นไปบนเวทีปุ๊บไม่ต้องคิดอะไรเยอะแค่ทำตามที่เราเคยซ้อมมาหรือซ้อมมาหรือจะทำตามใจใครก็แล้วแต่สมมติว่าคนจ้างมาเนี่ยบีฟงานกระซิบแล้วก็นู่นนี่นั่นถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะแต่ถ้ามันน้อยพอดีพองามก็อาจรับฟังไปแล้วก็ศึกษาแล้วก็ลองดูมุกใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะเขาแค่ชี้นำชี้แจงเฉยๆนะประมาณนี้นะแต่ถ้างานไม่ดี มันจะมีคนจ้างเหรอถามหน่อย อันนี้จัดไป2คิวแล้วนะคือคนที่เขาอยากเห็นเขาอยากเจอเนี่ยเขามองแพรวพราวไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาเขามองน้องซันเป็นศิลปินมองแพรวพราวเป็นศิลปิน และเป็นศิลปินหมอลำซิ่งเบอร์ต้นๆด้วยนะแพรวพราวเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นลิเกลำซิ่งคือมันจะมีแบบ2 part หมอลำซิ่งกับลิเกลำซิ่งนะครับแต่2ธุรกิจเนี่ยก็คือไปด้วยกันได้อย่างดีมากๆมันคือความลงตัว มันคือความลงตัวและละมุนละม่อมกลมกล่อมเรายิ่งเป็น SP ด้วยมันคือความฟินอะที่คนหลายคนอยากเห็น แอดว่าคนเยอะแน่นอนนะครับที่ มหาสารคามกับนครราชสีมานะคนเยอะ นครราชสีมาเนี่ยก็เป็นเจ้าแม่งานนะครับนครราชสีมา แถวเมืองยะโมอ่ะใช่ปะวะ นโคราชเหรอ <laughs> โคราชนะครับไม่ใช่นะ พูดผิดหรือเปล่าเนี่ย นะครับก็คือเนี่ยตามนั้นแหละนะรอดูคิวงานต่อไปแล้วกันว่าจะมีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ